โอเคนะฮะแฟนคลับตอนนี้ ป๋าตั้งกล้อง นะตั้งกล้องไว้รอรอพระคุณเจ้านะครับเดี๋ยวสักครู่นะฮะพระคุณเจ้าก็จะ ได้มา รับบิณฑบาตจากญาติโยมนะครับตอนนี้ ก็จะมีมาสองเดี๋ยวจะมีมาสองทางนะฮะพระคุณเจ้าจะมาด้านนี้ด้านที่ป๋าตั้งกล้องไว้นี่แล้วก็
ขอโทษนะคะ
แล้วก็จะมาอีกด้านนี้นะ นี่คือตลาด เชียงคานยามเช้าตรู่นะครับ Good morning โอ้สวัสดีตอนเช้า นะครับก็ ก็จะมี พี่น้องเรา ชาว <coughs> เชียงคานนะครับ เมื่อคืนนี่นี่นี่คือบริเวณ ที่ป๋าพักเมื่อคืนนี้นะครับโรงแรม ระมุน อุ่นโขงนะครับนี่นะ เนี่ยที่เราพักกันตรงนี้ นี่ไงตัวโรงแรมนะฮะ ด้านหลังโรงแรมไปก็จะเป็น เอ่อ เป็นแม่น้ำโขงนะฮะเป็นแม่น้ำโขง นี่ตื่นมาตั้งแต่ตีห้าครึ่ง นะรถป๋าจอดอยู่ตรงนั้นแหละมองเห็นอยู่ นะครับแล้วก็ ออกมาจากโรงแรมนะฮะออกมาจากโรงแรม ก็จะมาเจอถนนเส้นนี้นี่พระคุณเจ้าก็จะมาเส้นนี้ นะตอนนี้รอใส่บาตรพระคุณเจ้าวันนี้ Happy Birthday นะฮะ แล้วก็ ด้านนี้นะครับด้านนี้ก็จะมาจาก ตลาดนะฮะ ฝนปรอยๆแม่พายุวิภาก็ยังอยู่ เนี่ยเป็นเป็น depression แล้วนี่คนสวยนั่งรอ นะ คนสวยนั่งรอใส่บาตรนะครับ นี่นะวันนี้ป๋าตั้งกล้องไว้เลย แล้วก็มีพี่น้องเรานะครับมา ร่วมรอพระคุณเจ้าอยู่ที่ตรงนี้นะครับพี่น้องเราเราก็จะใส่ด้วยกันนี่แหละแต่พอดี ฝนตก ที่พาพรมาอยู่ด้านนี้สิ ตรง ฝนมันจะนั่นน่ะ นี่มาอยู่กับพี่น้องเราเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปให้ เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ค้ามา มากดรูปให้หน่อยนะฮะ เดี๋ยว โอเค นะ โอ้โห มันเป็นยังไง มันจะ โอเคเนี่ยนะเดี๋ยวแม่แม่ค้ากดกล้องให้ป๋าหน่อย เอาตัวใหญ่มา ถ่ายหนังนะทำ แล้วก็ดีนะเอาเดี๋ยวก็รูปให้
เชิญค่ะใส่บาตรทางนี้นะคะพี่
เดี๋ยว เดี๋ยวเอากล้องใหญ่มาให้หน่อย
ทางนี้ดิค่ะ
เดี๋ยวคนตกกล้องใหญ่
มาทางนี้ลูกฝนตก มานั่งได้ค่ะ เดี๋ยวตัวน้อยเป็นหวัด มานี้ลูกมา
ขออนุญาตถ่ายรูปนะฮะนี่พี่ปาพร เอามามามานั่งตรงนี้ โอเคเดี๋ยว
กดตรงไหนกันเนี่ย
กดกดตรงนี้นะ
ทางนี้ค่ะฝั่งนี้ค่ะใส่บาตรฝั่งนี้นะคะพี่
มันหนู กดให้กดกดให้ป๋าหน่อยมาหนูนี่สุดยอดเลยนะ
เชิญจ้า
หันหน้ามาทางกล้องหน่อยครับ <laughs> ใส่บาตรตอนเช้าได้บุญได้บุญ <laughs> โอ้ฝนตกดิ อืม ฝนตกฝนตก อืม โอ้ฝนตกครับเดี๋ยว เดี๋ยวขออนุญาตขออนุญาตแป๊บนึง
ลงมามึงบอก
ฝนตก
บอกที่ล็อบบี้เลยเดี๋ยวเขาเดินมาส่ง เออเออบอกยื่นยื่นยืนตรงคุณยายนั่งอยู่อะ
อืม นี่ ตั้งกล้องรอนี่ ไม่ใช่มาที่พระคุณเจ้า มาแล้วนี่ เออใช่ไหมพระคุณเจ้ามาแล้ว นี่ องค์เดียวสิ นี่กี่องค์ นี่ มาที่ใส่บาตรแล้วมั้ย นี่ตอนนี้ ถ่ายวิดีโอให้ดูพระคุณเจ้านะฮะกำลัง เดินทางมานะครับ สุดยอดมาก พระคุณเจ้า มารับบิณฑบาตนะฮะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวสักครู่ ครู่นะครับ เดี๋ยว
มาประมาณสองสามวัดแล้วนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมีคนรอมีคนรออะไรครับ
อันนี้อันนี้เรา
เอาเปิดกระติบข้าวนะคะ แล้วก็หยิบทีละอย่างนะคะ ต่อต่อต่อถึงลูก
ทำแล้วหนึ่งลูก
ค่ะใช่ค่ะแล้วก็ตามด้วยอาหารของเรานะคะ เชิญค่ะพี่เชิญค่ะ อันนี้เป็นถุงมือนะคะถุงมือหยิบข้าวค่ะพี่
อันนี้เป็นน้ำขวดอ๋อ
น้ำขวดค่ะ
ว่าแล้วพี่แกทำ
เอาเราคุณเจ้ามานะ
มาอีกค่ะ
ใช่ พระคุณเจ้านะครับ วันนี้ นะพระคุณเจ้ามารับบิณฑบาต จากญาติโยมเช้าตรู่ของ วันของวัน วันนี้วันนี้วันเสาร์เนาะวันนี้ Saturday วันเสาร์นะครับ พระคุณเจ้าก็มา รับ บิณฑบาตจากญาติโยมนะครับญาติโยมพี่น้องชาว เชียงคาน นะฮะนักท่องเที่ยวทั้งหลายแล้วก็ มาร่วมใส่บาตรพระคุณเจ้าวันนี้วันนี้ตอนที่เราใส่นี่มีสองรูปนะฮะมีสองรูปและจะมีมาอีกเรื่อยๆนะครับนี่คือใส่บาตรตอนเช้า วัฒนธรรมประเพณีของพี่น้องชาว เชียงคานนะครับ ผาก็ นี่นอนอยู่ใกล้ๆนี่แหละเนาะนี่พระคุณเจ้าวันนี้ฝนตกพระคุณเจ้าต้อง
ข้าวนะคะ
กางร่มเลยนะฮะ สุดยอดนี่นะฮะพระคุณเจ้า นะครับ สุดยอดมาก นะฮะใส่บาตรญาติโยมนะครับ
เดี๋ยวรอรับพรนะคะ
รอรับพรนะ รอรับพร เดี๋ยว นี่ เดี๋ยวจะรับพรจากพระคุณเจ้านะครับ นี่ตั้งกล้องไว้ดีแล้วเนาะโอเคเนาะนี่ นี่ พี่น้องเห็นกันนะฮะเห็นกัน เข้ามา รับบิณฑบาตในศาลานี่เลยฝนตกวันนี้ฝนตกนะฮะ นี่พอดี นี่ก็จะรับพรกันนะครับ เดี๋ยว
อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลังสัพพพุทธานุภาพมาสัทธังภานุภาเวนะสัพพะโสติภวันตุเต
อภิวาทนาสีลิสนิจัง ทาปจายโนจัตตารโอ มาวาทันติอายุวันโนสุขังภาลัง
เพลงเดินไปดูข้างนอกดิ อุ้ยทันไหมเนี่ยมา
โอ้เก็บเดี๋ยวก่อน
เพลงแม่โทรมาแล้วเพลงเดินไปรับก่อน
น้องน้อง
เพลงเดินไปรับแม่นี่โทรศัพท์
เดี๋ยวดัง เออเออลูกนะ เดี๋ยวเจ้าลงก่อน
หมุนหมุนหมุนยังไง
มันไม่ได้หมุน โอ้นี่มันนี่มันมัน สองต้องดันแรก เข้ามาก่อน ระวัง
นี่ใช่ไหมคะ
ระวังขากล้องมา
โอเคค่ะ ใส่แล้ว แล้วเจอเพลงไหมเพลงเดินไปน่ะ เพลงเดินไปน่ะ
ไหน
ไอเพลงเดินไปน่ะเห็นไหม
โอนตังค์ให้แล้ว เสร็จแล้วมั้ง
พระมาอีกตั้งห้าองค์
เหรอ
เนี่ยบุ๋มซื้อไว้รอเลยให้เดินกลับมา
มาอีกยังมามาอีกไหม
มาอีกห้าว่างั้น
อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลังชยันโตโพธิยามุเลสักยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเก สีเสปทวิโภคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปัตโตปโมทติสุนัขปัตตังสุมังคลังสุปภาตังสุโหติตังสุขโนสุมุหุตโตจะสุยิทังพรหมจาริสุปทากินัง กายกัมมังวาจากัมมังปะทาขินังปะทาขินังมโนกัมมังปณิทิเตปะทาขินาปะทาขินานิกัตตวานรพันตเท ปะทาขิเน
ไม่ค่ะมาอีกวันแล้วก็ถ้าไม่แน่ใจว่าทางนี้จะมาหรือเปล่า
แต่ต้องอยู่ตรงนี้แหละเพราะว่าฝนตกแล้ว
ใช่ค่ะ
ต้องอยู่ตรงนี้ โอเค
เอ่อโอนบัญชี
เดี๋ยวมาดู มาดูนะฮะตอนนี้พระคุณเจ้าไปแล้วหลายหลายรูปแล้วล่ะ นะครับเราก็ตั้งกล้อง นะนี่นะ ประเพณีพี่น้องชาว เชียงคานนะครับตักบาตรตอนเช้าทุกวันนะมีทุกวัน every day เลยนะ นะ นี่สุดยอดมากสุดยอดมากนะ สุดยอดนี่เนาะ โอเคเดี๋ยว จากถนนทางโน้นนะมีทั้งสอง สองฝากฝั่งแต่วันนี้พอดีฝน ตกไปโปรยนะครับพี่น้องญาติโยมก็เตรียมใส่บาตรมีพระหลายรูป นะ ก็มีพระหลายรูปนะฮะ นี่สุดยอดมากมีทั้ง นำโชคมาให้ด้วยโอ้โห สุดยอดสุด <laughs> นี่ โอ้โหบรรยากาศดีมากนะมี นำรางวัลใหญ่มาให้ด้วยนะโอ้โหสุดยอดนะครับไม่เป็นไรครับผมกำลัง ลงวิดีโอครับสุดยอด แม่รางวัลใหญ่นะฮะ
พระพระชอบไอ้ฝนชอบตกตอนพระบิณฑบาต
สุดยอดนะ อันนี้ฝนตกฝนตก โอ้โห ไปนะอยู่ไปอยู่ใส่บาตร ตรงถนนไม่ได้แล้วต้องมาอยู่ศาลา รอพระคุณเจ้าว่า เป็นอย่างไรตอนนี้ฝั่งโน้น อันนี้ด้านเข้าไปถนนคนเดินเมื่อคืนนี้นะเมื่อคืนเราเดินไปทางนี้ ถนนคนเดิน นะเมื่อคืนนี้เราไปทางนี้ แล้วอีกฝากฝั่งโอ้โหนะครับ สุดยอดมากนะสุดยอดมาก นี่อีกด้านหนึ่งนะฮะญาติโยมที่รอใส่บาตรก็ เพียบเลยนะฮะ นี่คือว่ารับ นี่พระคุณเจ้ามาแล้วนะฮะหนึ่งรูป นิมนต์ครับ พระคุณเจ้ามาแล้วหนึ่งรูปหนึ่งรูปนะฮะ นี่เราก็จะใส่บาตรพระคุณเจ้า พระคุณเจ้าก็มาเรื่อยๆนะครับ มาเรื่อยๆ อืมเนาะ เดี๋ยวใส่บาตรพระคุณเจ้า นะครับหลายๆท่าน นะฮะ นี่ นะฮะ วันนี้ถือว่าเป็นมงคลชีวิต Happy Birthday ได้มาใส่บาตรด้วยนะครับ นี่คนสวยก็อยู่นั่นแหละ ใส่บาตรให้อย่างดี นิมนต์ก่อนครับ นิมนต์ นิมนต์ก่อนครับผม
อ่าตั้งใจพนมมือรับพรตั้งใจฟังกรวดน้ำยังสวดแล้วก็
กวดน้ำกวดน้ำด้วยค่ะ
จะเปิดกรวดน้ำ อาพระราตั้งใจกรวดน้ำรับพรในคุณบิดามารดาเจ้ากรรมนายเวรคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายพระภูมิเจ้าที่ เยถาเรวหาพระเรนเตชาครังอมเวโตตินังเปตนังอปกปเต อิจิตังจิตังตุหังจิปเมวะสมิสตุ สัพเพปรันโตสังกัปปะจันโดประโสยะถามณิโช ติ ระโส ยะถา อภิวาทนาเสระสเนจังวัฏปจายโนจตโลธรรมาวัฏันเต อายุวันโน สุขังภารัง สาธุขอให้คุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณคุณบิดามารดาคุ้มครองปกป้องรักษา ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้มีแสงสว่างนำทางชีวิตขอให้มีสติขอให้มีภูมิปัญญาที่ประเสริฐขอให้เฉลียวฉลาดเดินทางใกล้ๆขอแคล้วคลาดปลอดภัยทั้งขาไปและขากลับ ขอให้มีหูแก้วตาสว่างขอมีดวงตาเห็นธรรมะท่านชนะอาบังกันเงินทองในทองไหลมาห้อม นึกปรารถนาสิ่งใดจงทำสำเร็จจงทำสำเร็จจงทำสำเร็จด้วยเถิดสาธุ
มาเรื่อยๆอีกหลายวัดนะครับ
สาธุสาธุ <coughs> นะฮะ
ข้าวเหนียวสังขยาครับ
รับพร
อ่าลำไยมีลำไยด้วย
รับพรหลายรูปนะฮะมีทั้งพ่อค้า <laughs> โอ้โหสุดยอดนะฮะ
ครับผม
บรรยากาศที่นี่ไม่ธรรมดาเลยเนาะ
ขึ้นลำไยมาเมื่อแรงวันนะครับ
ไม่ธรรมดานะฮะไม่ธรรมดา สุดยอดมาก เดี๋ยว ตอนนี้ก็ บริเวณนี้ก็ยังมีพระคุณเจ้านะฮะ ได้มารับบิณฑบาตจากญาติโยม อยู่เรื่อยๆนะฮะ พระคุณเจ้านี่จะอยู่ จะมีหลายวัดบริเวณนี้ก็จะมาจะไม่พบกันเนี่ย มาอีกแล้วสองรูปนะฮะ สองรูปทางฝั่งโน้นนะฮะ นี่สุดยอดมาก พระคุณเจ้านะครับ ญาติโยมก็รอใส่บาตรกัน นะครับ ญาติโยมก็รอใส่บาตรนะ อ่า พระคุณเจ้ามาแล้วนะครับ นี่สุดยอด พอดีนะตรงนี้เนาะ อ่าโอเค รับบิณฑบาตจาก พระคุณเจ้านะฮะญาติโยมเตรียมใส่บาตรกันนะครับ สุดยอดมากนะ นี่ตอนนี้เรากำลัง วิดีโอให้ท่านได้เห็นประเพณีของพี่น้องชาวเชียงคานนะครับ ตักบาตรก่อน
พระหมดยังคะเนี่ย
ผมขายไม่เป็นครับ
ไหลไม่เป็น
ครับผมทำไม่เป็น
ไม่เป็นเงินอย่างเดียว
เดินยากหน่อย
หกสิบกว่าปีแล้วผมที่โทรศัพท์ยังไม่เป็นเลย
เอาใส่
มาทีหลัง
โอเค หมดเลยมั้งใส่หมดเลยมันน่าจะหมดแล้วมั้ง
แต่มันก็จะไปเที่ยวเลย
ใส่เองแล้ว เออใส่หมดเลยลูกเพลงมัวเดินออกข้างนอกเมื่อกี้นี้ ใส่เลยลูก
เร็วเพลงเร็วเลย
พ่อไม่ตื่นที่พ่อ
ก็นั่งอยู่หน้าบ้าน
ต้องมาด้านนี้พระคุณเจ้าจะให้พรนะครับ ให้พรด้าน เออ นี่นี่ญาติโยมอยู่ตรงนี้ ญาติโยมอยู่ตรงนี้นะครับ พระคุณเจ้าจะให้พรอยู่ที่ถนนเลย ตั้งกล้องมาทางนี้ นะฮะเดี๋ยวสักครู่ สักครู่นะอีกหนึ่งรูปกำลังรับ บิณฑบาตญาติโยมอยู่ เป็นเช้าใส่บาตรกันที่นี่ เชียงทานนะครับ ประเพณีพี่น้องเรา
กด กดคลิปนู่นน่ะกดยังคลิปกดเลย
อิทิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโส ยะถา
จัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง
ขอให้ทุกคนมีความเจริญ
นี่เลย เมื่อกี้นี้ก็รับพรจากพระคุณเจ้านะฮะ บิณฑบาต หลายลูกนะฮะ ตามศรัทธาญาติโยมเยอะมาก นี่ นี่คือกลางถนนเลยล่ะนะตอนนี้ สุดยอดมากนะฮะ นี่พระคุณเจ้าก็จะเข้าไปข้างใน โน่นนะฮะ เข้าไปตลาดคนเดินนะฮะ เช้าตรู่ของ วัน Saturday วันนี้ประจำวันที่ยี่สิบหก เดือนกรกฎาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้เป็นวันคล้าย birthday ของป๋านะครับก็ คนสวยก็เลยพามา ใส่บาตรที่อำเภอเชียงคานนะครับ สุดยอดมากนะฮะ พี่น้องญาติโยมเรานะ จะมาฝั่งนี้ รอพระคุณเจ้า นะครับ แม่นะได้บุญกันทั่วท่วน นี่คือถนน ถนนคนเดินอะนะ กลางวันมันก็ไม่มีอะไรหรอกแต่ว่าถ้าเป็นนี่คนคนสวยก็ได้บุญได้กุศลวันนี้ นะนี่จะ ก็จะเข้าไปที่โรงแรมของเรานะครับ นี่พระคุณอ้าวนี่คนสวย นี่รถเราอยู่ตรงนู้นนะฮะแฟนคลับ ก็ ถ่ายภาพได้ รูปกันเยอะนี่พระญาติโยมก็รอใส่บาตรก็ยังมีอยู่มีตลอดนะ มีตลอดวัด วัดวารามก็ส่งพระคุณเจ้ามานะมันมีหลายวัดนะฮะริมใส่บาตรประเพณี ประเพณีประเพณีพี่น้องชาว เชียงคานนะครับเป็นถือว่าเป็นจารีตเป็นประเพณี ใส่บาตรตอนเช้านะนักท่องเที่ยวนี่มาเห็นก็ ชอบเลยนี่คือโรงแรมที่ป๋าพักนะฮะ โรงแรมระมุนอุ่นโขงบริการที่พักบรรยากาศริมน้ำฝั่งโขงเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปแพร่ภาพให้ดูที่ ฝั่งโขงเลยนะฮะที่พัก ที่พักของเรานะครับนี่สุดยอดมาก นะ นี่ นี่คือโรงแรมที่เราพัก นะฮะ โรงแรมที่เราพัก กุญแจรถอยู่ไหนเนี่ยโอเคปิดได้ นะ สุดยอดมากบรรยากาศ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปโรงแรมตรงนู้น ใส่บาตรเสร็จแล้วเรียบร้อย วันนี้นะ พานางฟ้ามาหนึ่ง สามแปดสี่ของปานี่แหละ ขอนแก่นนะครับมา โอเคเดี๋ยว จะขึ้นไปข้างบนแล้วเข้ามาแพร่ภาพข้างบนริมแม่น้ำโขง นะครับเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนก่อนตรงนี้นะฮะขึ้นโรงแรม นะครับเดี๋ยวสักครู่มาจะเอาบรรยากาศริมแม่น้ำโขงให้ดีให้